ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนางน้องทนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมเริ่มที่แรกเลยนะผม ครับ เป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะผม เนี่ยหลังพระเจ้าตากสินมหาราชนะผม เนี่ยพระอาจารย์บุญมานะผมเนี่ยวัดเทพพลนะครับกรุงเทพนะผม เนี่ย พระอาจารย์ บุญมานี่ก็พระอาจารย์ของท่านก็คือหลวงปู่นวลนะผมเนี่ยอดีตเจ้าวาดวัดโพนะผม เนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยหลวงพ่อนวลนี่ท่านก็เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะผม เนี่ยเกจิดังแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะผม เนี่ย เนี่ยหลวง และ หลวงพ่อบุญมานี่ท่านก็ยังได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อโชติวัตโนนะผมที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยเหรียญพระอุปัชฌาย์บุญมานะผมเนี่ย หลังเนี่ยพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเหรียญสวยๆเลยนะผม เนี่ยวัดเทพพลนะปีสองหนึ่งนะผมก็ถือว่าเป็นเหรียญดีปีลึกนะผม เนี่ยหลวงพ่อโชติวัตโนนี่ท่านแม้แต่หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะผมเนี่ยท่านก็ยัง ได้ไปร่ำเรียนวิชานะผมเนี่ยทำผงพุทธคุณนะผมจากหลวงพ่อโชติวัตโนนะผม เนี่ยและหลวงพ่อบุญมานี่ท่านก็เป็นจิตศิษย์หลวงพ่อโชติอีกรูปหนึ่งนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยครับ เข้าไปอ่านประวัตินะครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น เนี่ย เป็นเหรียญพระพุทธนะผมเนี่ยครับ หลังพระครูสุพัฒน์ศรีลาคูณนะผมหรือว่าหลวงพ่อดำนะผมเนี่ยวัดท่าข้ามนะครับเจริญศรัทธาจังหวัด อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะผม เนี่ยออกปีสองสองนะผม เนี่ยหลวงพ่อ ดำนี่ท่านก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อดิ่งนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยด้านหน้าก็เป็นพระพุทธนะผมเนี่ย เนี่ยปีสองสองก็ถือว่าเป็นปีลึกนะผม เนี่ยนี่ก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะผมที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยพระครูสัต เนี่ย ครู สุพัฒน์ศรีลาคูณนะผมเนี่ย ครับหรือหลวงพ่อดำนะผมเนี่ยครับ วัดท่าข้ามเจริญศรัทธาจังหวัดฉะเชิงเทรานะผม เนี่ยเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะผมเนี่ยปีสองสองนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาน่าจะรู้จักกันดีนะผม ครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่านะผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเหรียญก็ถือสภาพสวยนะผมเนี่ยครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ เป็น พระเหรียญรัตน มณีศรีชัยมงคลนะผมเนี่ยเป็นเหรียญพระพุทธนะครับหลวงพ่อแก้วนะผม เนี่ย หลังพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะผมเนี่ย วัดบ้านนานะครับจังหวัดพระนครศรีไอจังหวัดนครราชสีมานะผมเนี่ยออกปีสี่สี่นะผม เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระรูปศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะผมเนี่ย ที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยเหรียญถือสภาพสวยเลยนะผม เนี่ยหลวงพ่อแก้วนะผม เนี่ยจะต่อโค้ดตรงนี้นะผมเนี่ย เนี่ย พี่น้ำในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ย ปีสี่สี่นะผมเนี่ยวัดบ้านนานะครับเนี่ยหลังพระอินทร์ทรง ช้างเอราวัณนะผม เนี่ย จังหวัดนครราชสีมานะครับเนี่ยเหรียญสวยๆเลยนะผม เนี่ยพี่น้ำในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับเหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่านะผมร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ พี่น้ำในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ เป็นเหรียญพระพุทธนวมินทร มงคลศิลานะผมเนี่ย ทวิงพิทักษ์นะผมเนี่ย เนี่ยออกปีสี่สองนะผมเนี่ยหลังพปลนะผม เนี่ยที่ระลึกครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะผมเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้านะผมที่ระลึกในการก่อสร้างพระพุทธรูปปางลีลานะผม เนี่ยประธานพรจังหวัด เลยนะผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระดีพิธีดีอีก เนี่ย เหรียญหนึ่งนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยเหรียญพระพุทธนวมินทรามงคลศิลา เนี่ยทวินพิทักษ์นะผมเนี่ย เหรียญสวยมากนะผมเนี่ย ด้านหลังก็เป็นตาสัญลักษณ์พปลนะผมเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญดีพิธีดีอีกรุ่นหนึ่งนะผม เนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยปีสี่สองนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ย เหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่าหนุ่มร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับเนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยเหรียญดีพิธีดีมากนะผมเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผมครับโอเคผมก็ฝากพี่น้าไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม